มันนำมาซึ่งสุขภาพบางคนเนี่ยเสียชีวิต โดดตึก วิ่งให้รถไฟทับ สุดท้ายก็คือมันเกิดอะไรขึ้นมากมายในสังคมสูญเสียคน จากสภาวะอารมณ์ดังนั้นในหลวงพระองค์ทรงคิดว่าทางสายกลางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงความพอดีมีเหตุมีผล และก็มีจริยธรรมในสิ่งเหล่านี้นำมาใช้และสุดท้ายทำให้คนมีความสุข ความสุขมันหลากหลายใช่ไหมครับฟังเพลงก็มีความสุขนั่งเฉยๆก็มีความสุขเมื่อใจมันมีความสุข ดังนั้น เรื่องของคนเป็นเรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องที่สองคือเรื่องทรัพยากร ต้องรู้จักใช้ ใช้น้ำเยอะก็หมดพวกเรามาโรงแรมมารีสอร์ทเนี่ยเขาจะติดไว้ที่อ่างล้างหน้าเลยในห้องน้ำเลยโปรดใช้น้ำอย่างประหยัดน้ำมีคุณค่าสำหรับทรัพยากรมีสิ่งหมดหมดสิ้นไปได้เขาก็ติดไว้ทุกที่นั่นคือรู้จักใช้และสุดท้ายรู้จักรักษา สิ่งแวดล้อมสกปรกหรือสิ่งต่างๆอากาศน้ำดิน ทรัพยากรเหล่านี้ต้องรู้จักรักษาแต่การจะรักษาก็คือ ต้องรู้จักเทคโนโลยีที่จะมาใช้ถ้าเราไม่ใช้มันเลยก็ไม่ใช่อีกต้องใช้แต่ใช้แล้วยังไงให้มันยังคงอยู่ยั่งยืน ครับมีสองอย่างแค่นี้นะครับโดยหลักการนะครับผมขอแลกเปลี่ยนนะครับ มีท่านใด ยกมือแล้วก็มีอะไรแลกเปลี่ยนบ้างไหมครับช่วงนี้ครับ ในเรื่องของแนวคิดการที่จะพัฒนาพระองค์พัฒนาสองอย่าง พัฒนาคน พัฒนาทรัพยากรแค่นั้นเอง ถ้าไม่มีผมขออนุญาตพูดต่อนะครับ ในเรื่องทรัพยากรนี่เป็นเรื่องสำคัญครับว่า เมื่อทรัพยากรไม่มีคนถึงจะมีความขยันขันแข็งขนาดไหน ก็ไม่สามารถสร้างผลตอบแทนการไปอยู่ที่ดีได้ เนี่ยครับอย่างภาพที่ผมเคยฉายไปแล้วเหล่านี้ครับมันก็นำมาซึ่งความ ยากจนความแร้นแค้นความอดอยาก การต่อสู้กับปัญหาด้วยแนวคิดที่ถูกต้องเป็นส่วนหนึ่งครับจะเริ่มอย่างไร ปัญหาของคนกับปัญหาของทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมีขั้นตอนที่พระองค์คงคิดก็คือว่าหนึ่ง สร้างแนวคิดที่ถูกต้องมีหลักการ ในการยึดถือหลักการยึดถือก็คือศาสตร์พระราชาส่วนหนึ่งนะครับ แต่ศาสตร์พระราชาดิ้นได้ แปรประยุกต์ได้ดังนั้นหลักการยึดถือนี้ท่านยึดหลักมาท่านประยุกต์ ประยุกต์ใช้แล้วก็หลากหลายมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเช่นไปถามปราชญ์ชาวบ้านนี่ครับบางคนทำปุ๋ย เลี้ยงไส้เดือนทำหลายสูตรมากต่างกันบางคนเลี้ยงหมูหลุมนี่ก็ใช้หลายอย่างต่างกันบางคนเอาต้นกล้วยบางคนก็เอาขี้เค้บางคนเอา กากมันหลากหลายมากในการเลี้ยงแต่สุดท้ายก็คือการประยุกต์สอง ตั้งสติ ตั้งสติ สติคืออะไรอีก คือความที่เราเป็น ตัวของตัวเองมีพลังโฟกัสออน คิดให้ดี ไตรตรอง หาข้อมูลเปรียบเทียบคนนี้เคยทำอย่างนี้เราอยู่ๆเราจะไปทำเนี่ยเราไปถามเขาก่อนแล้วเขามีอะไรเป็นปัจจัยพื้นฐานเขาทำไมถึงประสบความสำเร็จใช่ไหมครับเราก็เปรียบเทียบแล้วเรามีไหมถ้าเราไม่มีเราจะทำยังไงหาข้อมูล ข้อมูลเสร็จแล้วเรามีไหมแล้วเรามีความถนัดไหมต่อไปเรื่อยๆครับในสิ่งเหล่านี้ วิเคราะห์ หาข้อมูล ศึกษาและก็ทดลองทำอย่าทำเยอะนะครับ บางคนเนี่ย จะประกอบอาชีพอะไรสักอย่างนะครับไปกู้มาสมมติว่าหลายแสนเลยพอมาทำตุ้มลงไป ยังไม่ทดลองเลยครับ ขาดทุนแต่ถ้าเราน้อยๆครับ สมมุติจะเลี้ยงไก่อาจารย์ขออนุญาตใช้แทนตัวเองว่าอาจารย์นะครับเดี๋ยวมันจะพูดว่าพี่ก็หรือว่าเป็นน้าก็จะ พูดหลากหลาย อาจารย์ไปส่งเสริมคนเลี้ยงสัตว์หรือทำการเกษตรนะครับบางคนเนี่ยเลี้ยงไก่เป็นพันตัวโดยที่ไม่เคยเลี้ยงมาก่อนเลย หรือบางคนเลี้ยงแพะเอาลูกผสมซาเนนมาเนี่ยแพะนมเลี้ยงยากต้องเอา แองโกโนเบียนมาผสมพื้นเมืองก่อนหรือใครเลี้ยงวัวอยู่อยู่ๆจะไปลูกผสมชาโลเล่บามัน มาเลี้ยงเลยทั้งๆที่ไม่เคยเลี้ยงวัวชนเลี้ยงวัวพื้นเมืองมาก่อนนี่ก็ต่างกันไปอีกดังนั้นนี่เขาเรียกว่าต้องทดลองดูก่อนแล้วก็ค่อยๆพัฒนาไปนะครับ ความเป็นมาของโครงการในพระราชดำริจำนวนเยอะแยะ จึงเป็นส่วนหนึ่งครับ ที่ เรียกว่าศาสตร์ของพระราชา อันนี้เป็นส่วนหนึ่ง ถ้าผมพูดถึงเรื่อง สี่พันห้าร้อย เรื่องนี้ ผมว่าวันนี้คงไม่เสร็จครับ มันเยอะ แต่หลักการก็คือว่า หลักการก็คือว่า พระองค์เนี่ยเอากิจกรรมในโครงการเนี้ย แล้วก็ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาสร้างคน กิจกรรมในโครงการเหล่านี้ไปสร้างทรัพยากรแก้ปัญหาเพื่อสร้างความสุขและความพอดีให้กับสังคมโดยใช้หลักการทรงงานครับ เราเข้าสู่เรื่องของหลักการทรงงานครับพระองค์ทรงงานโดยใช้หลักการอะไรบ้างครับ หลักการทรงงานเป็นเรื่องสำคัญ มีอยู่ยี่สิบสามข้อ ครับ ดังนั้น ในกิจกรรมในด้านการเกษตรก็เป็นศาสตร์พระราชาในด้านสังคม เมื่อกี้ครับทางผอ.บอกว่า ยิ้มแค่นั้นก็เป็นศาสตร์แล้วใช่ไหมครับแค่ยิ้มก็เป็นศาสตร์แล้ว ใช่ไหม การเจอเพื่อนเมื่อกี้ผอ.บอกว่าไปปัตตานีแล้วมีคนเข้ามากอด แล้วก็แสดงความกระตือรือร้นเนี่ย เป็นศาสตร์ไหมครับศาสตร์เขาบอกคนเราเนี่ยครับถ้าถ้าเจอกันให้ทำตัวเหมือน เหมือนหมาครับ มีใครเลี้ยงหมาบ้างครับ อ่าท่านคิดว่าท่านมาสองสามวันเนี่ยกลับไปเนี่ยมันจะทำยังไงกับท่านอันดับแรก โอ้ยวิ่งมากอดโอ้ย จะคุยเลยใช่ไหมครับนั่นเลยครับท่านทำอย่างนั้นแหละครับเจอเพื่อนเพื่อนจะชอบท่านมากเขาบอกว่าให้ทำตัวเหมือนหมา ก็คือว่าโอ้แบบดีใจหางถ้ามีหางก็กระดิกเลยนะครับคิดว่าท่านไม่มีหางนะครับถ้ามีหางก็กระดิก ก็แบบ เหมือนจะซุกเข้ามาเลย ก็คือความอะไรเขาเรียกเนี่ยความจริงใจความกระตือรือร้น action นะครับไม่ใช่เจอก็เฉยๆอ้าวสวัสดีครับสวัสดีแล้วก็เดินผ่านโอ้ยเป็นไงบ้างโอ้มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้เมื่อคืนเป็นไงพักที่ไหนเนี่ยเป็นไงทางบ้านที่สบายดีนะพ่อแม่เป็นไงถามไถ่กระตือรือร้นแสดงนั่นก็เป็นศาสตร์ครับเขาเรียกศาสตร์เหมือนกันนะ เมื่อกี้ผมพูดถึงการรู้ทันอารมณ์ความคิดของตนเองรู้ว่าผิดรู้ว่าถูกโอ้นี่สำคัญมากบางคนรู้ว่าผิดก็ยังทำนะครับใช่ไหมฮะมันควบคุมไม่ได้ครับใช่ไหม เช่นว่า ยกตัวอย่างรู้ว่าผิดก็ยังทำ มีอะไรบ้าง เช่น ที่บ้านนะครับ ปลูกผัก ปรากฏหญ้าขึ้นเยอะมาก โอ้ย ไม่มีเวลาจะไปดาหญ้าเขาบอกว่าดาหญ้ามันทำให้ดินดีมันทำให้มันเสื่อมไปซื้อกระมกโซนไหมซื้อหมาแดงมา ฉีดเขาบอกว่าอยู่ได้หกเดือน แต่ฉีดแล้วมันก็อยู่ได้นานจริงๆอะครับ มันเหนื่อยครับจะไปตัดเอาเครื่องร่อนมาร่อนไปร่อนมาก็ เหนื่อยไปจ้างคนก็ไร่ละสี่ร้อยบาทสุดท้ายก็เราบอก ขี้เกียจรำคาญไปซื้อสารเคมีมาฉีดยาฆ่าหญ้าไปเลยเนี่ยครับบางอย่างนะครับนี่ตัวอย่าง หรือบางคนที่ว่าผมสูบบุหรี่มาประมาณสิบปีแล้วอาจารย์พอดีไปหาหมอหมอบอกว่าให้เลิกสูบบุหรี่แต่ผมเลิกไม่ได้ผมรู้ว่ามันไม่ดีครับแต่ผมอดไม่ได้จริงๆหรืออย่างอาจารย์โอภาสกินใบกระท่อมนะครับก็เลิกไม่ได้ก็กินอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ไม่ได้กินนะครับพูดเล่นนะครับกินใบสองใบกินอยากรู้นะครับเวลาไปนั่งคุยว่าเขาให้กินกินไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับเพราะตอนนี้ใบกระท่อมหรือว่าสมุนไพรผมก็จะหากัญชามาปลูกไว้ที่บ้านไว้ใส่ต้มไก่อยู่เหมือนกันเป็นสมุนไพรตอนนี้นะครับผมทำอย่างนี้ครับผมแนะนำท่าน ผมกลับไปตอนเย็นเนี่ยผมจะเอา ผมจะปลูกรอบบ้านคือต้นเตยแล้วก็เอากระเจี๊ยบมาปลูกไว้แล้วก็มีใบชะพลู แล้วก็ใบยะนางนะครับผมปลูกรอบบ้านเลยครับบ้านผมอยู่คุณพินอยู่หลังบ้านดอนกฐินนะครับแม่ยายผมเป็นหมอยาสมุนไพรชื่อหมอประทีปนะครับแกเพิ่งเสียไปเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ย ผมเก็บมาในสิ่งเหล่านี้ครับแล้วผมมาปั่นครับและใส่น้ำผึ้งเล็กน้อยนะครับหนึ่งทำให้ขับถ่ายดีสองก็คือสดชื่นได้กินผักสดแล้วเวลาท่านเคี้ยวกินผักเนี่ยมันจะกินยากแล้วท่านจะกินได้น้อยเอามาปั่นเหมือนน้ำผลไม้นะครับแล้วปั่นให้เข้มเลยครับกินทั้งกากเลยครับอย่าไปกรองนะครับ ดีมากเลยครับ แล้วผมเผลอใส่ใบกระท่อมมาใบหนึ่งใบด้วยนะครับใช้ได้ ลองดูนะครับลองดูนะครับ ผมไม่ได้เคี้ยวใบกระท่อมนะครับแต่ใบเดียวนะฮะอย่าใส่มากกว่านั้น ผสมลงไปในพวกใบไม้มะกรูดด้วยใบมะกรูด ใบ ผักหอมเปบ้านอีสานเขาเรียกหอมเปนะครับฝรั่งผักชีฝรั่ง แต่ใส่มากมันก็จะมีกลิ่นอีกแบบหนึ่งนะครับเนี่ยครับดีดังนั้น การที่เรารู้ว่าอะไรดีเราก็ดูแลสุขภาพถ้าท่านแข็งแรงนะครับท่านจะมีพลัง ผมเคยอ่อนแอแต่ตอนนี้ก็ยังอ่อนแออยู่ ผมพูดตรงนี้เนื่องจากว่าผมอยากให้ท่านแข็งแรงครับถ้าสุขภาพท่านดีนะครับท่านจะคิดท่านเป็นกำนันเนี่ยครับก่อนที่ท่านจะไปคิดถึงลูกบ้านคนโน้นคนนี้นะครับถ้าท่านสุขภาพไม่ดีท่านจะรู้สึกล้าและท่านจะรู้สึกว่าไม่เป็นไรอยู่ให้ครบวาระก็แล้วกันนะ แต่ถ้าท่านแข็งแรงท่านจะคิดเผื่อเอาเราจะทำเพื่อชาวบ้านเพื่อชุมชนเราจะมีความคิดใหญ่มากนะครับถ้าสุขภาพแข็งแรงนะครับ เหมือนบัวขาวนะครับแต่ถ้าท่านสุขภาพไม่ดีนะถ้าไปดูบัวขาวนิดนึงครับวันไหนว่างๆไปนั่งดูบัวขาวชกรู้สึกมัน โอ้โห สุขภาพเรามันดีมาโดยจากเห็นความฮึกคึกขนองของคนอื่น ท่านดูมวยเนี่ยท่านดูได้ประโยชน์คือดูแล้ว ทำอย่างไรเราจะแข็งแรงอย่างนั้นอย่างนี้เป็นต้นนะผมชอบดูบัวขาวเพราะว่าดูแล้วมันทำให้ผมกลับมายกเวทโอ้ออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงนะครับจนที่บ้านถามว่าทำไมวันนี้บ้านะดูบัวขาวมา <laughs> มันสร้างแรงจูงใจครับในสิ่งเหล่านี้ ครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านมีความทุกข์บางครั้งแก้ไม่ได้ครับความทุกข์เขาบอกว่าปล่อยวางอย่าให้ทุกข์ กับตัวเองที่ไปแก้ปัญหาไม่ได้เวลาเนี่ยปล่อยผ่านไป บางทีนั่งอยู่เฉยๆเนี่ยพอตื่นเช้าขึ้นมามันหายไปเองมีไหมครับตอนเย็นๆรู้สึกมันเครียดใครมาถามก็ไม่อยากจะคุยมันล้ามันเหนื่อยแต่พอตกเช้าขึ้นมาได้นอนมันหายไปเมื่อวานเป็นอะไรมาถามตัวเองมันก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรทำไมมันรู้สึกดีขึ้นแต่เมื่อวานมันเครียดนั่นแหละครับเขาเรียกอารมณ์ครับดังนั้นว่าเขาบอกว่าทุกข์มีเพราะยึด ทุกข์ยืดเพราะอยาก ทุกข์มากเพราะพลอยทุกข์น้อยเพราะหยุดทุกข์หลุดเพราะปล่อย ปล่อยไปนะครับดังนั้นว่าไอ้สิ่งเหล่านี้พูดได้ก็ทำยาก แม้กระทั่งผมเองมาพูดเนี่ยต้องยอมรับว่าบางทีเวลาเครียดมันก็ห้ามไม่อยู่ต้องบอกว่าเวลานะเวลาเปลี่ยนไปก็ไปนั่งเก็บตัวอยู่คนเดียวมันก็ผ่านไปจริงๆบางครั้งมันแก้ไม่ได้มันก็ต้องผ่อนไปนะครับ น้ำท่วมนะครับใครจะไปแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมได้ก็คือดูแลกันไปบางคนก็ยิ้มได้ทำกลางปัญหาภัยพิบัติ มันก็ผ่านไปเห็นไหมครับ นครศรีธรรมราชน้ำท่วมไม่รู้กี่ครั้งสุราษฎร์ก็เคยท่วมแต่สุดท้ายมันก็ผ่านไปแล้วมันหายไปแล้ว นะครับในสิ่งเหล่านี้เขาบอกว่าชีวิต ในหลวงท่านมองอย่างนี้ครับ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนหนุ่มคนสาวคนแก่พระสงฆ์องค์เจ้าเดินทางไป เราจะไปสู่กฎหมายก็คือบางคนตั้งไว้หกสิบปี บางคนตั้งไว้เจ็ดสิบปีแปดสิบปีก็ว่ากันไปไปเรื่อยๆแล้วในช่วงเวลาระหว่างนี้ครับเราทำอย่างไรให้ชีวิตเราเนี่ยนะครับมันอยู่อย่างมีความบางคนเนี่ยครับ อาจจะใช้ชีวิตแบบโลดโผนคึกคัก
เต้นได้มีเนื้อมั้งพรุ่งนี้มีดู
ทำงานหามรุ่งหามค่ำมากเลย แต่ขณะเดียวกันมันต้องฝึกไหมครับต้องฝึกถึงจะทำได้แต่ถ้าไม่ฝึกอยู่ๆไปลุยเลยเนี่ยครับท่านก็จะเสื่อมดังนั้นชีวิตคนไม่บางคนอาจจะใช้ชีวิตแบบ สุนทรียภาพนะครับไปกับแฟนกับครอบครัวเสาร์อาทิตย์เนี่ยไปเที่ยวทะเล วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทำงานไปเรื่อยๆนี่ก็เป็นแบบนี้ หรือบางคนก็ มีลูกหลายคน อย่างผมลูกสี่คนนะครับลูกสาวหมดเลยมันมีลูกแฝดด้วยผมก็มาตระหนักเอ้ยลูกผมสี่คนเนี่ยผมจะ handle ชีวิตผมยังไงนะครับดีนะที่เมียหนึ่งคนนะครับไม่ใช่หลายคนนะครับก็ handle ชีวิตไปดังนั้นว่าเราก็มีทั้งต้องภาระเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องอะไรถ้ามีมาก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 มันก็จะมากตามเรื่องภาระดังนั้นเราเอาความพอดีเป็นที่ตั้งบางคนทำเพื่อสังคมครับ ท่านผอ.ศูนย์หลายๆเนี่ยนะครับ ท่านเสาร์อาทิตย์หรือหลายๆคนเป็นนักสังคมสงเคราะห์ก็ดีไปบริการชาวบ้านก็ดีโดยเฉพาะผู้นำชุมชนเนี่ยครับเสาร์อาทิตย์ไม่ได้หยุดเลยทำเพื่อสังคมอันนี้ก็คือเรือลำหนึ่งที่ใช้ชีวิตเพื่อสังคม อันนี้ก็ต้องทำใจอีกแบบหรือบางคนแบบโอ้โห คึกคัก บางคนนะครับมีเป็นแกนนำม็อบ ไปขอพื้นที่สปก.ขอพื้นที่สักสรร มีการยิงกันที่กระบี่หลากหลายเหล่านี้ครับนี่คือการใช้ชีวิตที่มันออกค่อนข้างโลดโผนแต่จริงๆแล้วชีวิตทุกคนมีอุปสรรคทั้งนั้นใช่ไหมครับ ไม่มีใครโรยด้วยดอกกุหลาบดังนั้นเส้นชัยของชีวิตเนี่ย ไม่ได้อยู่เส้นเดียวกันทุกคนมีเส้นชัยต่างกันแต่ทุกคนพยายามเดินไปไม่หยุดไปสู่เส้นชัยด้วยความรู้สึกที่ดี ก้าวไป ดังนั้นตั้งแต่เริ่มต้นชีวิตจนถึงปลายชีวิตตรงกลางนี่แหละครับสำคัญปลายชีวิตสำคัญไหมครับอาจจะไม่สำคัญต้นก็ไม่สำคัญเพราะเราเลือกไม่ได้มันต้นมันเกิดมาแล้วมันก็ต้องอยู่ของมัน แต่กลางเนี่ยครับคือปัจจุบันเราจะอยู่ได้อย่างไร